วัดกระโจมทอง สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2403 วัดกระโจมทองเคยเป็นที่หยุดพักของขบวนม้า มีการสร้างกระโจมที่พัก จึงเป็นที่มาของชื่อวัดกระโจมทอง วัดกระโจมทองได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาครั้งหลัง เมื่อปีพุทธศักราช 2549 อุโบสถ อุโบสถหลังใหม่ สร้างเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2544 เป็นอาคารทรงสุโขทัย ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ วิหารหลวงพ่อพระพุทธโสธร ประดิษฐานองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรจำลอง พระพุทธบาทจำลอง และพระพุทธรูปต่างๆ กราบองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร และพระพุทธรูปทุกองค์ อุโบสถเดิมมีเจดีย์ 5 องค์โดยรอบ ข้อมูลเพิ่มเติมที่คำอธิบายค่ะ